มีเรื่องแบบลึกลับหรือเรื่องอะไรแปลกๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองบ้างไหมครับ
ก็เรียกเด็กๆอาจจะเจอกันบ่อยสมัยก่อนนะเจ้าของเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วคนหวงรถน่ะเหมือนข้าวของชิ้นเนี้ยเป็นข้าวของที่เขารัก ไฟหน้าติดอยู่เฉยๆไฟหน้าก็ติดขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ผมบาร์กวิสาโตคาครับแล้วก็พี่เบียร์วิสาโตคา
โอเค
ต้องบอกว่าพี่เบียร์เป็นใช้คำว่าเป็นศิษย์พี่ของผมแล้วกัน
ครับ
ผมว่าเป็นน้องเล็กมาทีหลังทีเนี้ยพี่เบียร์อยู่ที่วิสาโตคามากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อตั้งแต่สาขาเก่าเลย
ใช่ครับ
จนตอนนี้มาอยู่สาขากาญจนาภิเษก
ตั้งแต่ยุคหนังสือรถน่ะลูกค้า มาดูรถก็หยิบหนังสือเดินถือหนังสือมาว่ารถคันนี้อยู่หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเป็นโวชัวนะ
ยุคหนังสือยุคหนังสือ
อ๋อก็คือเป็นใช้คำว่ามีประสบการณ์มากมายเลยล่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยวันนี้ที่ผมอยากจะถามคือ10 ปีที่ผ่านมา
อืม อืม
มีเรื่องแบบลึกลับหรือเรื่องอะไรแปลกๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองบ้างไหมครับ
10 กว่าปีก็มีนะสมัยก่อนนะฮะมีโอ้มีเยอะมีเยอะมีหลายเรื่องเลยล่ะ
นะครับ เอา
นะฮะแนวลี้ลับนะ
ลี้ลับเลยก็ได้
แต่ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
มีสมัยก่อนเนี่ยมีซื้อรถมาคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะหลายคันเลยสมัยก่อน10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย บางทีจอดอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะรับลูกค้า2 ทุ่ม 3 ทุ่มดึกๆสัญญาณการขโมยดังขึ้นมางั้น
อ้าว
ไฟหน้าติดอยู่เฉยๆไฟหน้าก็ติดขึ้นมาอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว
<laughs>
แล้วตอนนั้นพี่เบียร์เขากลับบ้านกันหมดหรือยังหรือพี่เบียร์อยู่คนเดียวหรือเปล่า
ก็จะมีเด็กๆเนี่ยแหละอยู่พวกเด็กเช็ดรถเด็กบิวรถเนี่ยบางทีก็ได้กลิ่นบ้าง
อ๋อ ได้กลิ่นด้วย
มีได้กลิ่นด้วยนะ
มาเป็นกลิ่นด้วยครับคุณผู้ชม
มีได้กลิ่นแล้วอย่างนี้ รถบางคันเนี่ยเจ้าของอาจจะรักนะฮะ มาจอดอยู่ที่เต็นท์เนี่ยนะฮะโอ้โหสตาร์ทติดทุกวันเลยนะสตาร์ทติดทุกวันแต่พอลูกค้ามาซื้อแล้วเนี่ย สตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ติด เหมือนไม่อยากไปอย่างนั้นน่ะ
หวงรถ
<laughs> เหมือนไม่อยากไปเหมือนจะจอดอยู่ที่เต็นท์อย่างนั้นน่ะบางทีประตูเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเปิดไม่ให้เข้ารถ
อ้าว
แบบนี้ก็มีนะ นี่คือเรื่องพูดแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะฮะ
พอดีก็เวลาโพเพด้วย
<laughs> แล้วก็ เขาเรียกเด็กๆอาจจะเจอกันบ่อยสมัยก่อนนะพูดถึง10 กว่าปีที่แล้ว อยู่ดีๆไฟในรถก็ติด อย่างเงี้ยนะไฟเบรกติดไฟเลี้ยวติดโอ้โหเยอะแยะนะฮะ ก็ พอเช้าขึ้นมาเราก็มาตรวจเช็คดูบางคนก็มาถึงขนาดเช็คประวัติเลยนะว่าคันนี้ไปซื้อจากไหนจากไหนมา
เจ้าของเดิม
เจ้าของเดิม
ถึงศัลยกรรมไปหรือยัง
เป็นอย่างไรบ้าง ใช่
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องแบบ ที่พิสูจน์ไม่ได้นะ
พิสูจน์ไม่ได้
ก็เนี่ยแหละประสบการณ์ของรถยนต์มือสอง
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชม เรื่องนี้เป็นเรื่องเกิดเมื่อ10 ปีบวกๆแหละผมว่า
10 ปีบวกๆนะฮะ
ใครมีความเห็นยังไงดีกว่าหรือใครเจอเรื่องแปลกๆอะไร
สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม้แต่สมัยนี้ก็ตามคนก็กังวล นะซื้อรถมือสองออกไปเนี่ยเขาไม่อยากได้ของแถมอ่ะ <laughs> เขาไม่อยากได้ของแถมที่แบบว่าอยู่ดีๆแล้วมีคนมานั่งด้วย
มองกระจกมองหลัง
<laughs> อยู่ดีๆแล้วมีกลิ่นมีเสียงอะไรเงี้ยก็คงไม่อยากได้นะฮะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ลูกค้าซื้อรถยนต์มือสอง กลัว ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่นะฮะถึงว่าจะ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วแต่เรื่องแบบนี้มันก็
เป็นความเชื่อ
มันเป็นความเชื่อนะฮะท่านผู้ชม ก็นี่คือประสบการณ์ โดยตรงเลยนะ
โดยตรงนะ ใครเคยเจออะไรแปลกๆในรถตัวเองบ้างดีกว่าแบบไปซื้อมือสองมานะ แล้วแบบบางคนอาจจะถึงขั้นไปตรวจสอบประวัติก็ได้แล้วไปเจอเฮ้ยเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าเลยทำให้ตัวเองอาจจะต้องแบบพยายามผลักดันรถคันนั้นออกจากตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไม่กล้าซื้อรถมือสองเลยเบียร์
ใช่ใช่
แต่ผมไม่เคยมีรถมือหนึ่งเลยนะ
<laughs> ใช้มือสองตลอด
ใช่ใช้มือสองตลอด
นี่แหละ ลูกค้ากลัว หนึ่งเดินเข้ามาซื้อรถยนต์มือสองกลัวว่ารถจะชนมาหรือเปล่าอุบัติเหตุมาหรือเปล่ามีวิญญาณอยู่ในรถหรือเปล่านะฮะ ฉะนั้นก็ต้องนะฮะเลือกเขาเรียกว่าอะไรเลือกผู้ประกอบการ นะครับที่มีมาตรฐานนะฮะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ต้องบอกเลยว่าการเช็คข้อมูลเนี่ยรวดเร็วนะฮะไวมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำการซื้อรถหนึ่งคันมาตั้งขายเนี่ยเดี๋ยวนี้เต็นท์เช็คแบบละเอียดยิบนะฮะเพราะว่าชื่อเสียงไม่ได้สะสมกันวันสองวันนะสะสมกันเป็น10 ปีฉะนั้นสินค้าของเราจะเอามาตั้งขายเนี่ย นะฮะเราต้องเช็คแล้วเราต้องตรวจแล้วนะฮะแล้วเราก็การันตีให้ลูกค้าด้วย
ใช่
นะฮะนี่คือ การค้าขายสมัยนี้มันต้องแบบนี้
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ ถึงจะอยู่ได้
แต่ด้วย ขนาดพี่เบียร์ยังอยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะ
ครับ
แล้ววิสารออโต้คาร์นี่ โหบวกไปอีกไหมพี่เบียร์
บวกไปอีกนะ
ใช้คำว่าอยู่ในวงการนี้มานานและยังอยู่แล้วก็
ใช่
ขยายต่อเติมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ รถสตาร์ทไม่ติดเยอะสมัยก่อน
เพราะอะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> ครับ
แบตเตอรี่หมด แบตเตอรี่หมดพอแบตเตอรี่หมด
<laughs> แบตหมด
แบตหมดเมื่อก่อนแบตเป็นน้ำกลั่นไงนะฮะไม่ค่อยได้ชาร์จ
เอา แล้วที่พี่เบียร์บอกมันมีกลิ่นมาด้วยอ่ะกลางค่ำกลางคืนมีกลิ่น
ก็มีหนูตาย <laughs> สมัยก่อนเป็นป่าหมดเต็นท์อ่ะหนูเหนอเยอะแยะไปหมด
เอาแล้วครับ แล้ว
มีหนูตายจิ้งจกตายก็มีกลิ่น
เอา ใช่ผมเคยเจอจิ้งจกตายในรถเพื่อน
เปิดประตูไม่ได้มีล็อกเด็ก
ตอน ประตูเปิดไม่ได้ล็อกเด็ก ก็ว่าอยู่ลูกค้าเข้าไปในรถแต่ตอนจะออกไม่ได้แต่พอเรามาเปิดให้แล้วเปิดได้กลายเป็นแบบ
อ่า อ่า
เขาก็ต้องคิดใช่ไหมเจ้าของไม่ให้ออกหรือเปล่า
อืมใช่ ลูกค้ามาซื้อรถสตาร์ทไม่ติดเด็กไม่เตรียมความพร้อมแบตเตอรี่ไม่เตรียม
อ่า
แบตหมด
อ่าใช่
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกท่านผู้ชม
ส่วนมากน่าจะเป็นเหมือนกับพนักงาน
นะฮะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ พนักงานชอบแอบไปนอนในรถฟังเพลง ผมก็ว่าน่าจะฟังเพลงไงแหละแล้วลงจากรถจนแบตมันหมด
ใช่พวกนี้เปิดแอร์เปิด วิทยุ
อ่าใช่ครับ
เปิดไฟ แบตหมดง่ายนะฮะ
ก็หมด
ก็เป็นเรื่องเล่านะท่านผู้ชมแต่ คิดว่ามีไหมเรื่องประมาณนี้ ผมไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะฮะอันนี้มันก็อยู่ที่ความเชื่อนะฮะ
ถ้าไม่งั้นพวกเล่นรถคลาสสิกไม่หนักกว่าหรอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เนาะ อันนี้ยังแบบ ปีใหม่ๆรถใหม่ๆหน้าใหม่ๆไม่น่ากลัว แล้วถ้าแบบคนเล่นรถโทนี่ไม่หลอนเลยเหรอครับ
แต่พูดถึงยกกรณีคนที่เขาห่วงรถเนี่ยมีไหมมีนะ คนห่วงรถน่ะเหมือนข้าวของชิ้นเนี้ยเป็นข้าวของที่เขารัก ทนุถนอมนะเขาใช้งานแบบว่า
อืม
ไม่ให้ช้ำเลยเขาเป็นคนเช็ดรถตลอดเวลาดูแลรถตลอดเวลาแบบนี้คือคนรักรถ
ใช่แต่ถ้าผมเป็นคนซื้อผมก็อยากได้เจ้าของเดิมแบบนี้นะ
ถูกไหม ใช่จิตใจใฝ่อยู่กับรถเลยว่าโอ้โห ผมเคยเจอนะรถคือเป็นรอยไม่ได้อะใช้คำว่าเป็นรอยไม่ได้เช็ดทั้งวันนะฮะถ้าล้างได้ทุกวันล้างทุกวันนะฮะมีนะคนประเภทนี้มี
ถ้าคนประเภทนี้จะอย่างนี้นะครับสมมุติรถเราอ่ะเราไปเจอเขาอ่ะแล้วรถเราเลอะนะเขาเช็ดให้เราด้วย
ใช่คนพวกนี้คนรักรถนะฮะ
เออมีคนแบบนี้จริง
เคยได้รถแบบนี้มานะโอ้โหแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนียบ เนียบเลย
ใช่
นะฮะ
แล้วแต่ผมไม่อยากรู้ว่า อยากอ่านคอมเมนต์ ว่ามีใครเจอประสบการณ์พิเรนอะไรไหม
ประสบการณ์แบบนี้มีไหมครับท่านผู้ชม
แบบเกิดความเข้าใจผิดไปแล้วแล้วมาอ๋อทีหลังหรือเปล่า
นะฮะ เขามีนิยามนะรถผีสิงนะ รถผีสิง นะฮะไอโตโยต้าไฮลักซ์ ฮีโร่นะฮะรถผีสิงกระบะผีสิง นะฮะ เจ้าของเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว รถก็ยังไม่พัง
อ่า
อยู่ยันรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็เลยนิยามรถรุ่นนี้ว่ากระบะผีสิงนะฮะ
อ๋อ
แต่วิญญาณติดรถหรือไม่นี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันว่าใครเคยเจอ ประสบการณ์ชวนขนหัวลุกนะเอาแบบนี้ดีกว่านะ
ครับ
ลองเล่าประสบการณ์ลองคอมเมนต์มาคุยกัน
ได้เดี๋ยว
นะฮะ
เล่ามาเยอะนะเดี๋ยวผมรวบรวมมาทำคลิปเล่ากลับไปให้เพื่อนๆฟังอีกรอบก็ได้ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนครับผมปาวิสารออโต้คาร์และพี่เบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ
ครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าแต่ไม่รู้คุยเรื่องอะไรนะพี่นะ
<laughs>
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคุยเรื่องต่อเลยคอมเมนต์เดี๋ยวมีคอมเมนต์มา เดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์มาคุย
<laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยนะครับ
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ